นะ ถ้าเราสร้างบุญวันนี้บุญสร้างเรา บุญมันเป็นของทิพย์ เราทำแล้วก็อิ่มใจ คนทำบุญย่อมสุขใจในโลกนี้ คนทำบุญย่อมสุขใจทั้งสองโลก คนทำบุญนี้ย่อมมีหน้าตาเบิกบาน เมื่อมองเห็นทานอันบริสุทธิ์เป็นของตน วันนี้เราท่านทั้งหลาย โอ้ มาจากประเทศเมียนมานะครับ พม่า มากันเยอะพี่น้อง ครูบาพ่อเรานี้ท่านได้ทิ้งเคหสถานบ้านเรือนออกบวชในพระพุทธศาสนา และครูบาพ่อก็ได้ศึกษาเล่าเรียนพระพุทธเจ้านะคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และนำมาสั่งสอนอุบาสกอุบาสิกาอีกต่อหนึ่ง แต่พระสงฆ์องค์เจ้า พระสงฆ์องค์เณรจะดำรงอยู่ในพระพุทธศาสนา ศึกษาเล่าเรียนพระธรรมวินัยได้ ก็อาศัยพ่อแม่ศรัทธาสาธุชนนี่ได้ช่วยกันบำรุงปัจจัยสี่ คือจีวร บิณฑบาต เสนาสนะ และคิลานเภสัชเหล่านี้ หาไม่แล้วพระสงฆ์องค์เจ้า พระสงฆ์องค์เณรก็ไม่สามารถจะดำรงอยู่ในพระพุทธศาสนา ศึกษาเล่าเรียนพระธรรมวินัยได้